เราอยู่ที่ลานสกี วิบลาปะละ นะคะ หิมะกำลังตกเลย หลังจากที่ สองวันก่อนโดน หิมะพายุหิมะนะคะเข้านะคะ แต่ตอนนี้คือก็พอมีหิมะนะ แต่ว่าไม่ได้มีพายุนะคะ ลานสกีก็เปิดปกตินะคะ หิมะตกกำลังสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว นี่ค่ะ จะเป็นงี้นะคะ ก็คือจะมาง่ายๆนะคะ ก็นั่ง เจ อาร์ มา จะลงสถานีก่อนกาล่ายูซาวะนะคะ จะเป็นสถานีเอชิโกะอุกาวะนะคะ อิชิโกะยูซาวะค่ะ มีหลาย ร้านมากนะคะ ก็คือมีตั้งแต่ระดับ beginner แล้วก็โปรนะคะ อันนั้นจะเป็นโซนเด็กๆนะคะ เล่นสเลดเล่นอะไรได้เลย โซนคิด วิวสวยมากเลยนะคะ เห็นเขาแบบ แล้วก็มีหิมะสวยมากเลยอ่ะ มีโรงแรม ที่พักอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ ก็คือใครอยากมาเล่นสกีแบบ ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ใกล้ลานสกี เพราะเขามี night ด้วยนะคะ night ski ก็มานอนที่นี่ได้เลย นี่ค่ะ ด้านนู้นจะเป็นโรงแรม นี่ค่ะ ที่หนาว หิมะกำลังตกเลย นี่ยังมีให้ดู มีหลายร้านมากเลยนะคะเนี่ย ด้านนู้นจะเป็น hot spring เนาะ ก็คือออนเซ็น นี่ค่ะ ให้ดูนะ ใครกำลังตัดสินใจว่าจะมาหรือไม่มาก็มาได้ค่ะ พายุหิมะมันผ่านไปแล้วค่ะ ก็คือเปิดปกติแล้วเนาะ เมื่อวานก็กังวลเหมือนกันว่าจะมาได้หรือเปล่า เพราะว่าจะมาวันนี้ สรุปคือมาได้นะคะ แต่เราพักที่ยูซาวะ ยูซาวะเดนกิยานะคะ เดี๋ยวจะมีรถมารับกลับโรงแรม อันนี้จะเป็นลิฟต์ แชร์ลิฟต์ วิวตรงนี้สวยมากเลยตอนที่หิมะยังไม่ตกนะคะ เห็นเขาแบบสวยมากๆ ว้าว ก็จะมีเป็นนักเรียน ด้านนู้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง มีหลาย มีหลาย หลาย slope มาก ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันกับไลฟ์อื่นนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ